โหเวรกรรม ผมไม่รู้ว่าไม่มีตังค์แล้วนักโทษแม่งจะหลุดหมดเลยโห ไปชวนชวนชวนเร็วก่อนที่มันจะไปเมืองอื่นเนี่ยครับเร็วเร็วเร็วเหลือกี่คนวะเนี่ย โหหลุดไปบานเลย เอาพวกที่หลุดมาก่อนหันเสียนโหไม่ได้อีก เจียวชูโอ้โหแม่ง ลูกวงเอา <laughs> รวยเอาไม่ได้สักคนเลยวะ ดูเสียงอะเอา เฮ้ยเซโยชิเอ้า วันตันอ๋อ โหพวกที่หลุดไปได้นี่แม่งไม่มาเลยนะโอเคครับเราคงต้องจับไอ้พวกที่ยังอยู่เออเนี่ย พวกที่โดนขังอยู่มันยอมพวกที่หลุดไปได้แล้วมันไม่ยอมเลยนะ โหยพวกเปรต โอเคช่างหัวมันแล้วกันครับ มันก็คงจะอยู่แถวนี้ครับมันคงไม่ลงไปถึงภาคใต้หรอกพอเราตีกงซุนจั้นได้เขาไปชวนมันใหม่ก็ได้ถ้าเกิดมันจะหนีไปไหนนะ ถ้ามันจะหนีไปไหนมันก็ต้องไปอยู่กับกงซุนจั้นเดี๋ยวเราไปตีกงซุนจั้นแตกแล้วค่อยเอามันอีกทีก็ได้ ถือว่าอ่อนให้แน่ๆ หมดอีกแล้วโอ้ยเนาะ การชวนใช้ turn ค่อนข้างเยอะครับ ชวนไม่ได้หนำใจมันก็หมดอีกแล้ว โอเคโอเค ยังไม่ได้สร้างอะไรเลยเนี่ย ตังมียังอ่ะตังยังไม่มีเลยเนี่ย อย่าอย่าหลุดอีกนะเว้ยเออโอ้ หมดไอชวนชวนก็หมดแล้ว turn ชวนใช้ turn ตั้งเยอะ โอ้ อุยเอียนอยู่เจ้าโชอ่ะชวนได้ไหมเนี่ยโหเราปี แน่พอดีอุยเอียนมันมีค่ารักภักดีเหลือแค่แปดแปดแล้วผมเลยสนใจไงจะรักมาจากโจโฉได้ไหม เราปีอาสาก็ลองดูดิอะลองดูลองดู เพราะอุยเอียนนี่ก็วอเก้าสิบสองไม่ธรรมดาเหมือนกัน ลิฟูหวนเซียวจัดไป ให้ผมขอย้ายคนก่อนเดี๋ยวเออเพราะว่าการย้ายคนมันต้องใช้ turn ด้วยไงและการชวนคนต้องใช้ turn ดังนั้นก็ต้อง สลับกันว่าจะทำไงตอน อืมกวนอูเตียวเซียนเตียวเมียว งันเหลียงเตียวครับมา ตอนนี้ขอ โหนี่มีกี่คนนะเนี่ยยี่สิบเอ็ดคนนะโอเคอยู่มั้ง ตรงนี้เป็นไงบ้างอะเหลือกี่คนสิบคน ส่งคนจำเป็นกลับบ้านกัน ลูกเราอ่ะลูกเรายังอยู่ไหมเออโอเคส่งลูกเรามา นอกนั้นก็ให้อยู่ไปครับอืมโอเค ลูกเรากลับไป เธอหน้าก็ค่อยเออเดี๋ยวเธอหน้าผมให้มันบริหารผมลืมบริหารเมืองนี้เลยเนี่ยเออเดี๋ยวค่อยให้มันบริหารได้แล้ว ตังสองพันนะเออส่งมาส่งมาส่งตังให้หน่อยจิวชองจิวชองก็ได้ ทับไม่เอาแล้วกันปล่อยให้ไว้ป้องกันตัวเองเอาตังมาสองพันอืม เอาเสบียงมาด้วยอืมจะเป็นในการสร้างมือใหม่อืม สองเมืองล่างก็จะปล่อยให้คอมทำแล้วครับอืมนี่
交给在下。
สองก็เสบียงมาแล้ว ตรงนี้ก็ชวนต่อไป โอเค ต้องรอชวนให้ครบก่อนแล้วค่อยเริ่มบริหารเมืองครับ เพราะโอกาสที่ชวนมันไม่ค่อยมี เดี๋ยวเกิดมันหนีไปนู่นไปนี่แล้วจะยุ่ง ไงมั่งเลยกี่คนชวนให้หมดก่อน โอเค เตียวเซียน จัดไป เตียวเซียน อ่า เจนเป วนเซียว โอเค เจนโช กวนอู จัดมา อ้าว โอ้ กวนอูแม่งกาก <laughs> ด่าแม่งเลยนะ แกนหยง โอ้ย ไม่ต้องชวนแม่งเลย เทียนเฝงฉลาดกว่าอีกเนี่ย เออ โอ้ เฮ้ยมึงอาสาทำไมวะ โอ้โห เปรต กูเปลือง turn ไหมเนี่ย ชวนไม่ได้ก็เสีย turn เหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ยหอก reward ดิ เออ แมง reward ยัง นี่ เออ เดี๋ยว district อิตาบิก โอเค เริ่มให้คนมาคุมครับ คนคุมยี่แล้วกัน คุมสักสองเมืองแหละ ใครจะคุม โกซุนเหรอ ก็ได้ คุมไป อืม ให้โกซุนจัดการบริหารนะครับ สองเมืองล่าง เดี๋ยวผมจะส่งคนมาให้มันช่วย อืม เราได้ เราได้วางใจให้คนส่งคนมาเยอะให้มันบริหารสองเมืองไว้ป้องกันข้างล่าง ในขณะที่เราบริหารเมืองนี้แล้วก็เตรียมบุกข้างบน อืม เป็นแผนการนะครับ แม้แต่การบริหารก็ยังต้องมีลำดับแผนการนะ อืม โอเค ชวนเพิ่ม เหลือกี่คนเนี่ย โอ้โห แม่งหนีไปบาร์เลยเนี่ย อ๋อ ยังอยู่ ยังอยู่ <laughs> บางตัวมันก็ไม่หนีไปไหนครับ บางตัวก็ไปแล้ว เชนเฝงก่อนมันฉลาดกวนอู เออ เยี่ยม ผมบางทีมันจะต้องเริ่มตั้ง เริ่มตั้งกุนซือใหม่ เพราะว่ากุนซืออ้วนเซียวมีที่ฉลาดกว่าตันกงอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะค่อยมาไล่ดู โอเค ทำไมมันหมดไวจังวะเธออุ้ยไม่ได้หนำใจเลย เดี๋ยว มา ได้เวลา อะไรเอ่ย นี่ครับ ทำการสาบาน Everity War ลิโป้ บุนทิว งันเหลียง สาบานสามพี่น้อง มา เราจะเริ่มสาบาน พวกเราสามคน แม้จะไม่ได้เกิดวันเดียวกัน แต่จะขอตายร่วมวันและเวลาเดือนปีเดียวกัน เอาละเมื่อเราตัดสินใจแล้วเราก็ฉันมีความสุขมากเลย จากนี้ไปเราจะทำงานร่วมกัน เป็นพี่น้องที่แท้จริง ฮ่าเมื่อเราเป็นสามพี่น้องแล้วเราก็พวกเราอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรต้องกลัว ไม่มีใครจัดการเราได้แน่นอน ดีมาก พี่น้องเอ๋ย มาร่วมมือกันดีกว่า จากนี้ไปเราจะร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว เยี่ยม ลิโป้งันเหลียงบุนทิว สามพี่น้อง <laughs> เออไว้มาลงเอยอย่างนี้ได้ก็ดีเหมือนกันครับ จากที่เคยเจอกับมันเนี่ย พวกมันก็สุดยอดจริงครับ ผมยอมรับฝีมือไง ผมถึงได้ให้ โอเค เออ ข้างล่างเราให้พวกมันบริหารได้ว่าลืมไป reward กัน โอ้โห ไม่ค่อยมีตัง reward เลยว่ะ เฮ้ย เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย <laughs> เร็วๆ กวนอูกวนอูมันอยู่เมืองไหนกวนอูมันมาเมืองเรายังวะอ๋ออยู่เมืองนี้อ่ะลืมไปโอเคได้ตังค์ใช่ไหมเออได้เริ่มบริหารหรืออะไรสักที ไม่ได้อุยเอียนด้วยโหเล่าปี โอเคครับ เริ่มสร้างก่อนดีกว่ามั้งตอนนี้เออขุนพลเราเยอะแล้วมาเริ่มสร้างกันเลยไหม โอเคตรงนี้มิ้นใช่ไหมโอเคครับตรงนี้เป็นส่วนรวมถ้าเกิดเราสร้าง market รอบตรงนี้ก็จะดีก็จะสร้างตรงนี้ market ตรงนี้ market ตรงนี้ หมด turn แม่ง <laughs> เฮ้ยบริหารยากครับ ก็สร้างให้หมดก่อน เพราะขุนพลเราพอสร้างได้เรื่อยๆอยู่แล้ว จริงผมอยากจะชวนให้หมดก่อนนะอืมแต่ว่ากลัวมันจะบุกมาตอนนี้เลยเดี๋ยวสี่คนเองเอองั้นช่วยเสร็จเลย โอเคเตียวเลี้ยวมา ไอ้พวกที่เกิดไอ้พวกที่มันอยู่นอกกรงก็ค่อยว่ากันอีกทีครับ โอ้โห โอ้ยเตียวเซียนนะ สองเมืองล่างปล่อยแล้วครับเยี่ยม เป็นไงมั่ง ผ่านปีไปใช่ไหมเออถ้าเกิดมีหมอกแวะไปเมื่อกี้มันคือการผ่านปีนะครับผมลืมบอก ตอนนี้ผ่านไปอีกปี เรายังคง อยู่ที่ข้างบน เป็นอะไรที่รุ่งเรืองมั่งคั่ง เหลืออีกสามตัวชวนไม่ให้หมดสักที โอ้ย เฮ้ยโอ้เตียวเส้นโอ้ย สร้างตลาดก่อนดีกว่าว่ะเสียเวลาจริงเลยชวนไม่ได้แล้วเสียเธอไปเปล่าประโยชน์เลยเนี่ย เดี๋ยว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  ข้างล่างเป็นไงมั่งขอดูก่อน สองคน โอ้โหน้อยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใครไม่มีกิจธุระอ๋อส่งไม่ได้ไม่มี turn โอ้ย เนี่ย turn มันไม่พอใช้ครับ อืม โอเคผมว่าน่าจะได้เยอะแล้วล่ะเออเริ่มสร้างดีกว่าสร้างให้หมดไปเลย อืมฟาร์มยังไม่มีเลยนี่หว่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเออได้หมดแล้ว เอา barrack ก่อนครับเอาไว้เพิ่มทหารเผื่อมันมาตอนนี้อืม ตรงนี้ แล้วก็ทหารม้าโอเคเอาไว้สร้างเยี่ยมตรงนี้ก็สร้างหมดแล้ว reward ไป ที่เหลือก็ฝั่งนี้ก็ไว้สร้างฟาร์มครับอืม พอสร้างเสร็จแล้วก็ค่อยชวนแล้วก็ส่งทหารไปเมืองอื่นๆอืม โอเคแหละมาเป็นสตเฮ้ยตกใจนึกว่าจะบุกมาผมมันมาสร้างป้อมเนี้ยโอ้โหมันมาสร้างป้อมปิดทางเนี่ยถ้าเกิดเราจะผ่านเราต้องจัดการป้อมนี้ครับ ก็โอเคถ้าบุกจริงๆไม่มีใครหยุดได้แล้ว สร้างให้เสร็จก่อนสร้างให้เสร็จก่อน เอาฟาร์มมาฟาร์มมาตอนนี้ไม่มีเพิ่มเสบียงเลย สร้างรอบไหนดีวะ อืมรอบนี้แล้วกันอืม ก็เราต้องสร้างให้รอบแล้วก็มีตรงกลางเป็นตัวบวก หนึ่งจุดห้า เหมือนเป็นไงครับ step เดิม step เดิม reward ไปเรื่อยๆอืมสร้างแล้วก็ reward สร้างแล้วก็ reward การชวนคนมาเยอะๆเนี่ยมันก็มีอัตราการเสี่ยงอยู่เพราะว่าคนที่เราเพิ่งจะชวนมาใหม่ๆมันจะไม่จงรักภักดีเรานะถ้าเกิดเราไม่รีบให้ reward แล้วก็อะไรอะไร เอาเอา โจโฉโจโฉ จะบุกด้านล่างอ่ะชิบหายแล้วโหแล้ว ผิงหยวนน่าจะเอาอยู่นะ โหก็บอกยังไม่ได้ส่งคนไปเลยโอ้ย รีบสร้างรีบสร้างโหโจโฉมันเริ่มเคลื่อนไหวอีกแล้ว มึงนี่ก็รีบกันจริงเลย ยังไม่ทันได้อะไรเลย อืม reward reward เท่าไหร่เนี่ย กี่พันโอ้โหเจ็ดพันเลยวะ ตีเมืองไหนจะมาตียี่อ่ะ ถ้าไปผิงอยู่ไม่หมื่นเจ็ดน่าจะพอไหว อืม อย่าเพิ่งมากันสิวะเอาเฉียนเซนไปอยู่กับโตเกียมเออช่างแม่ง <laughs> ชวนมาเยอะสักคนสองคนอย่าไปเยอะแล้วกัน งันเหลียงบุนทิวไม่ไปไหนแล้วครับเพราะว่าผมจัดการชิงสาบานแล้วเออมีอะไรเกิดขึ้น ลิโป้เตียวหุยเจออะไรโอเคเจอคนอื่นอีกแล้วใช่ไหมเจอใครมาคราวนี้ ว่าไงเตียวหุยในประวัติศาสตร์เราเกลียดกันแต่ไม่เป็นไรโอ้ เตียวหุยไปเจอกับซีหลงครับอืมใครที่รู้จักก็ซีหลงก็คือขุนพลของโจโฉครับ ไปเลย ได้รับฉายาขุนพลไร้พ่ายของโจโฉด้วยนะซีหลงครับเคยโดนกับกวนอูด้วยอืมใช่ไหมแน่ซีหลงอ้าวแปลว่าโจโฉยังไม่เจอใช่ไหมเตียวหุยไม่เจอก่อนครับโอเคเฮ้ยมาอยู่ลิโป้ไหมเฮ้ยนี่มันก็อะไรที่เยอะกันเนอะงั้นก็มารอกันหน่อยไหมเหรอฮะจะเอาเหรอมึงมาอืมมาโอเค ยังไงเตียวหุยก็เป็นรองแค่ลิโป้ครับใครจะชวนซีหลงถึงซีหลงจะเก่งไงก็ไม่น่าจะยาก <laughs> เตียวหุยนะเว้ย โอเคแหเก้าแปดเก้าสิบมาบวกเลยครับเตียวหุย โอ้โหเต็มหน้ากูเลยเอาเอาเตียวหุยเออสวนบ้างเออ เออต้องอย่างนั้นเอาดี โอ้สามทีเลยครับโอ้โหได้ความว่าเลือดเตียวหุยแม่งรัวมากครับโห นี่ขนาดไม่ใช้เกรดเนี่ยลดไปเกือบตายครับ อ๋อจะชาร์จสู้ครับมาเล่นสายป้องกันครับแต่ว่าเตียวหุยเราแรงมากครับกันไม่ค่อยจะอยู่เลย เนี่ยถึงกันได้ก็ลดไปหวบแล้วเนี่ยจะแตกกันเนี่ย ผมยังไม่ต้องใช้เกรดเลยเนี่ยเออโหไม่ต้องกดเกรดกดอะไรเลยเตียวหุยไม่โคตรโหดอะ เจ๊เก้ล่วงไหมเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยแม่งโหดว่ะโหดกว่าลิโป้อีกไหมเนี่ย <laughs> โอเค เตียวหุยชนะซีหลงได้ซีหลงมาเป็นพวกครับ อืมเยี่ยมมาก อืม เฮ้ย มันมันยุ่งอะไรกับด่านเกาแตงกันมากวะ มันจะมาบุกด่านนี้กันหมดเลยครับ อืม ถ้ามันได้ด่านนี้ก็ทำให้ผมไม่สบายใจเนี่ย เออ รีบสร้างก่อนรีบสร้างก่อนแกลเลอรี่ อ่านี่โอเคอีกอันนึงอันสุดท้ายจะเอาอะไรครับ ก็อย่างเดิมครับเอ้ยเวิร์กช็อปมีเหรออ๋อโอเคครับงั้นก็ อีกอันนึงก็ทหารคนก็ได้ครับเผื่อไว้เผื่อจะได้ใช้อืม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ายังได้อีกอันนึงนะเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวก็ว่ากัน ไม่ได้ชวนคนเลยเนี่ยเร็ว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 ข้างล่างมันรับมือกันไม่ไหวหรอกโอ้โหหานี่มันมากันแล้ว อืม โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวส่งยอดฝีมือไปคุมก่อนครับเอาไว้กันเมืองก่อนเออเดี๋ยวเออลืมให้ rank เลยได้สารใหม่มาตั้งเยอะโอเค auto rank อืมเรียบร้อยครับ อืมงันเหลียงบุนทิวครับนี่เตียวหุยเตียวเลี้ยวเยี่ยม ให้ rank แล้วก็ส่งทหาร ตัวนี้มีกี่คนแปดคนมีสองคนส่งทหารที่ปิงหยวนครับ ส่งคนเก่งๆไปครับแต่ไม่ใช่คนที่เราจะใช้งานเออซีหลงแล้วกันเออลี่หลิงฉีอย่าเพิ่งไป เตียวเออโอเคซีหลงกับเตียวครับ แล้วก็เฮาเฉงด้วยก็ได้โกยวนมึงก็ได้เล่าปียังไม่ต้องไปเอาไว้ใช้งานเคียวสิว อืมชุนยี่กุงโอเค คนนี้ไปช่วยเมืองล่างครับ ข้างบนน่าจะโอเคแล้วล่ะอีกอันหนึ่งจะสร้างอะไร ทหารม้ายังไม่สร้างเอากูสร้างมาแล้วไม่ใช่เหรอนี่นี่นี่ก็นี่ไงทหารม้าอ๋อไม่ได้สร้างโอ้ลืมไปโหลืมสร้างทหารม้าอีกขุยเอ้ยมึงสร้างเลยนะ ลืมได้ไงวะ <laughs> เออ โอเค ส่งทหารไปช่วยครับ อืมอะไรอ๋อกงซุนตู้ครับอ๋อกงซุนตู้มาสมัครกับเราอ๋อตอนแรกชวนไม่ได้โหทำไปเล่นตัวโอเคมามามา อะไรเนี่ยโอ้กลุ่มโจรมาเอ้ยเอ้า ชิบหายแล้วกลุ่มโจร ก็ออเดอร์แล้วก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะทำไมมีกลุ่มโจรวะ กลุ่มโจรมันจะมาตอนที่ออเดอร์เราน้อยครับแล้วกลุ่มคนมันจะก่อการกบฏ มันจะมาตีเมืองเรามันกล้าขนาดนั้นเลย โอเคแต่ตอนนี้ผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอชวนคนก่อนเหลืออีกสามคนใช่ไหมโอเคเอาไม้ครบไม้ครบ เออได้แล้วทีฮะมึงก็ยิงจังเลยทำกูเสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอ reward ดีกว่าขอ reward มั่ง เออ ร้อยมันเข้าเมืองแล้วเราค่อยตบมันครับ พวกขุมโจร มาตีเมืองกูเลยอ่ะเดี๋ยวให้ลิโป้ไปเคลียร์ หาลากนี่ เผลอเป็นไม่ได้ อืมโอเคครับเราได้เมืองครบทุกอันแล้วเดี๋ยวค่อยกระจายขนพลไปบ้างเหลือแค่ไว้ใช้งานตอนตี ขยาสา ลิโป้ลิลิงฉีโอเคใช่ครับ มาดูครับพ่อลูกครับตีติดสตันครับใครดู อืมบีทหนึ่ง อืมเอ้าไม่ติดคิติคอนอีกเว้ย เราไปสองพันครับ <laughs> โจรมันก็ลดเยอะครับเนี่ยครับโดนไปทีเดียว จากสี่พันเหลือสี่พันกว่าไอจากแปดพันเหลือสี่พันกว่า ชวนอีกชวนอีกเหลืออีกสองคนเองเออชวนให้หมดไป โอ้โหแล้วโอ้ย เดี๋ยว inspection ก่อนเออเพิ่มออเดอร์หน่อยโอ้โหเมื่อกี้มีแต่คนกวนอูเตรียมหุยโอ้โหมีแต่คน เรามีแต่สุดยอดขุนพลครับที่เหลือก็แค่บริหารให้มีตังค์ให้ใช้พร้อมเอาเอา มาตีลิโป้มึงคิดได้ไงเนี่ยมึงแตกแน่นอนนะรอบนี้ จัดการนะลิโป้นะ โอเคจบไปอืมมึงกำแหงมึงกล้า เรดดิคอน น่าเอาติดสตันครับนี่ครับเนี่ยลูกสาวเราทำให้ติดสตันครับ โอเค ตอนนี้ inspection นะครับรู้สึกว่าคนมันจะยังไม่นั่น โหเราใช้ตังค์ไปหมดเลยเนี่ยให้ reward จนตังค์หมดนะครับ เราส่งขุนพลเก่งๆไปแล้วอ่ะน่าจะรับมือกันไหวนะแปดคน แปดคน น่าจะโอเคน่าจะรับโอเคเอ้ยยี่ก็เพิ่มเป็นแปดพันแล้วนี่เออมันเริ่มจะสร้างทหารแล้วเออเริ่มฉลาดนี่ว่ะ เออเยี่ยม เอ้ยอ๋อตรงนู้นใช่ไหมเออมึงสร้างตรงนี้ สร้างไปสร้างไปดีมากข้างล่างน่าจะคุมกันไหว แล้วก็ อืม ผ่านปีเฮ้ยผ่านปีจริงๆดิเฮ้ยไวจังวะ อ๋อผ่านผ่านไปฤดูกาลหนึ่งเออฤดูร้อนฤดูหนาวมันเป็นฤดูครับไม่ได้ผ่านไปปีหนึ่งก็ตกใจไปมันไวจังวะ กลุ่มโจรว่าไงตบลิโป้ตายไปเองดิ <laughs> เจ๊ไม่ต้องเสียเวลาตบมึง ให้ลิโป้อยู่นั่นไปกัน อืมยังเล็ดคุยไม่ได้อะ ขอทำให้ประชาชนมันเต็มก่อนครับอืมจะได้ค่อยๆเพิ่มทหารอย่างสบายใจ โอเคชวนชวนชวนซุนเฉินเล่าปีโอเค อีกตัวเดียว ชวนมาให้ครบ เอ่อเชียวหงอง ช่วยยิงหงอง <laughs> คนเหี้ยอะไรเนี่ย โอเคลิโป้ตบมันได้จบไป อืม ก็แค่นั้น โหแล้วดูสองทัพมันมาถึงแล้วครับ แม่งโจโฉกับ ขงหยงมันจะมาลุมตีตรงนี้ ไหวเปล่าวะ <laughs> ขอให้ไหวนะ ถ้าไม่ไหวจริงเนี่ยผมต้องลงไปช่วยกันกงซุนจ้านมันยังไม่บุกมาน่าจะลงไปช่วยทันอยู่เพราะเมืองก็ไม่ได้ไกลกันขนาดนั้น ถ้ามันบุกขึ้นมาถึงข้างบนเนี่ยมันต้องโดนครับ โหแม่งตีแตกเลยนะ เออว่าไงอ่ะ ขงหยงตีแตกก็ดีครับเพราะว่าทัพมันน้อยกว่า ทีนี้โจโฉก็ต้องโหแม่งมาตอดเมืองตรงนี้นี่หว่าโหเลวว่ะ โอ้เป็นไงโหไอสองตัวนี้ก็จะมาบุกทางข้างๆครับมันจะมาบุกมาทางนี้ด้วย โอ้โห มึงยังจะตามมาจองล้างจองผลาญกูถึงข้างบนอีกเหรอวะ ไอ้เหี้ย นึกว่าจะทิ้งพวกมึงได้แล้วนะ โอเคครับชวนมาได้ครบแล้ว ให้ reward ให้เต็มก่อนโอเคลิโป้กลับมา จะเริ่มบริหารเมืองแล้วไม่สนแม่งแล้ว ตังเป็นไงบ้างมีโอ้โหสามพัน แบ่งตังมาหน่อยจะได้เพิ่มทหารอย่างรวดเร็วหน่อยเออสามพันมาสามขอตังหน่อยขอตังหน่อย ส่งมาคนหนึ่งใครจะมาดีอืมเอาคนที่ไม่สำคัญไอ้เหี้ยนี่เออ ทหารเก็บไว้โอเคเอาเอาแค่ตังค์แค่ตังค์แค่ตังค์นะขอปล้นแค่ตังค์พอ อาหารไม่ต้องหรอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหายเออนี่นี่โอเค <laughs> ต้องให้อาหารพวกมันด้วยครับตอนที่มันเดินทางมาไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดกลางทางโอเค มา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  ได้รีบปั๊มทหารครับ จะลงไปช่วยป้องกันหรือว่าขึ้นไปโจมตีค่อยว่าอีกที โอ้โห อ้าว เฮ้ย เว้ย ข้างล่างเราก็มายึดคืนได้อย่างรวดเร็วครับ เออ เนี่ย ส่งคนมาคุมเกตไว้ จะไม่มีใครรับ เยี่ยม ก็คิดได้นี่หว่า เออ ป้องกันไว้ ป้องกันไว้ ดี ข้างล่างก็โอเคนะ เดี๋ยวส่งคนไปเพิ่มให้ เออ ก็น่าจะส่งคนได้แหละ โอ้โห อ๋อ มันจะไปที่เกาแตงกันเหรอ อืม เคสติฟายได้ไหมอ่ะ เออ สั่งพักลบก่อน เออ โจโฉ มีใครอาสาไหม skill Service Ability Classify Negotiator โมช่างมันแล้วกันนะ เออ ผมลืมตั้งกุนซือใหม่นี่ว่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยว Strategy นี่ครับ เทียนเฝง ตันกง อินแปดเก้า เทียนเฝงที่เราได้จากอ้วนเสี้ยว อินเก้าสาม ตั้งกุนซือใหม่ โอเค ชวนใครได้ไหม ยังมี เออ โห ไปหมดแล้ว โอเค โอเค จะไม่ต้องสนใจคอยชวนนาที ตังหมดว่ะ โอ้โห โอเค มูฟ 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 ใครที่ไม่ค่อยใช้ก็ไปช่วยยี่ไหม โห ยี่ก็ไม่ค่อยมีตังค์แล้ว ผิงหยวน ไปช่วยยี่ ไปช่วยยี่กัน โอ้โห แล้วก็มีทหารเยอะเนี่ย เชียนชู โจอาง เชนเป เกาเกน คุยยาน เกาตู้ ไปช่วยยี่ อีกชุดหนึ่งไปที่ผิงหยวน เอ่อ ผู้หญิงอยู่ครับ <laughs> เนี่ย ผู้หญิงต้องอยู่กับเรานะ ใจชื่นหูชื่นตา อืม เขาฮิว ลิฟุ ซินผิง เกาลัว โอเค ไปช่วย เยี่ยม ส่งขุนพลไปช่วยครับ เพื่อไว้บริหาร ซุนเซ็กได้ยศ อืม ซุนเซ็กกำลังจะตีข้างล่างอยู่เลยนะ เนี่ยครับ ตรงแดงๆอ่ะ เอาตีแตกด้วยนะ โห ซุนเซ็กแม่งไล่ตีข้างล่างอย่างเมามันเลยครับเนี่ย เออ เว้ย คึกนี่หว่า <laughs> อ้าว มันโดนใครตี เอามันซุนเซ็กไม่ได้ตีดีกว่า เป็นทัพอื่นกำ ข้างล่างเป็นไงบ้างวะเนี่ย ลิทองเหรอ ลิทองบุกมาทัพเดียวไม่เป็นไรหรอกมั้ง มันแค่จะมายึดทัพตรงนี้เฉยๆครับ น่าจะรับมือกันไหวนะ อืม โอ้พวกนี้แม่งเดียวครับเอามาลุยแล้ว น่าจะจัดการซุนเขียนได้ น่าจะไหว น่าจะไหว ผมจะได้วางใจ พอได้ตังค์แล้วก็จะได้วางใจเริ่มคิดแต่ทหารอย่างเดียวแล้ว เพิ่มทหาร เดี๋ยวเดี๋ยวเอาฟิตก่อน เอาฟิตก่อน เพิ่มทหารม้า อืม เพิ่มทหารม้าได้น้อยว่ะ <laughs> เออ มันมีบางตัวที่มี skill ในการเพิ่มทหารม้าครับ บางทีอาจจะต้องเรียกพวกนั้นมาเข้าเมืองเพื่อปั๊มทหารม้าหน่อย เออ เดี๋ยวเรียกมา เดี๋ยวเรียกมา โอ้โห ตีใบมาแตกครับ แต่ละขุนพลก็จะมี skill นะครับ ผมไม่ได้อธิบายหมดไง เพราะว่ามันเยอะมาก skill แต่ละ skill เนี่ยผมจะเริ่มเรียกมาแล้ว ใครที่มี skill เลี้ยงม้า จะได้เรียกม้าได้ถูก skill อืม มีใครมี skill เรียกม้าไหม ไม่มีเลยเหรอ หายไปไหนกันหมดวะ <laughs> โอเคนะ ตังหมดครับตอนนี้ <laughs> รอตังค์ไอ้นั่นอยู่ สามพัน มาเร็วๆสิวะ ตอนนี้ก็ดิวทหารไปกัน search ได้ไหม ไม่มีใครเลยโอเค เฮ้ยโห เรามีค่าเทคโนโลยียังเยอะ เอาไว้ใช้ research ได้ไหม อ๋อโห ต้องใช้ค่า turn ห้าสิบ เปลืองเกิน โอเค อันนี้ก็เริ่มมา โอเค ฮู้ข้างล่างไหวไหมเนี่ย เอา ไอ้เหี้ยโจร เอา เอา ไอ้โจรแม่งตีทับเสบียงผมแตก เอาไอ้หาตังสามพันหายหมดเกลี้ยงกลางทาง โหเร็วอ่ะ โหยเวน โหตังกู โหแล้วมันก็มาปักเอาตอนที่ โอ้แม่งแอบดักบนเสบียง โอ้ยแม่งเอ้ย ไม่จะไปยังไงวะแม่ง ขายเสบียงก่อนนะ เอาตังค์มาก่อน เออ ต้องใช้ตังค์ในการสร้างทหารแล้ว เออ เริ่มเล็ดคุยทหารได้แล้ว เอาฟิตได้ไหม ได้เท่าไหร่ สามพัน โอเค เอามาก่อน เอามาก่อน ผมแม่งเร็วชิบหาย ดักปนกลางทาง โอ้ เฮ้ย ตังค์ก็ยิ่งไม่มีอยู่ไอเวนเอ้ย มึงนะมึง อืม โอ้โห แล้วต้องให้ reward อีกบานเลยเนี่ยครับ เนี่ย <laughs> ไม่ต้องให้มั่งแล้วมั้ง เก็บ กูขอเก็บตังค์บ้าง พอ reward ให้คนละร้อยให้สิบคน ผมมีทหารอยู่เยอะ ให้สิบคนก็พันกว่า ไม่ต้องเอาไปใช้ทำอะไรกันพอดี ตอนนี้ขอเพิ่มทหารก่อน โอเค ออเดอร์ แล้วค่อย reward แค่สามคนพอ โอเค โจรมึงมาอย่าเอ้ย ตังกู ไอ้เหี้ยสามพัน มึงก็มาได้จังหวะเวลาเหลือเกิน แล้วมันทำไมมันมา ออเดอร์ผมก็ยังเยอะ หรือว่าแถวนี้โจรมันชุกชุมแต่แรกอย่างเดียววะ ไอ้เวรนี่ เฮ้ย เอา อ๋อ โอ้โห โจโฉตีแตก เอาเฮ้ยเฮ้ยรีทอมขึ้นมาแล้วเว้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย มึงมีหมื่นเจ็ดเฮ้ย น่าจะไหว น่าจะไหวครับ <laughs> ข้างบนนี้ก็ ก็น่าจะเอากันอยู่นะ เออ แต่ถ้าไม่ไหวจริงค่อยลงไป โอ้โห มึง ก่อนอื่นเล่นไอ้เฮียนี่ก่อนครับ กูไม่ไหวเลยนะ ไอ้เวรนี่ ตบแม่งเลย ได้ตังค์คืนเนี่ย กูตีมึงแตกกูจะได้ตังค์คืนไหมเนี่ยฮะ ไอ้สัตว์ เอ้ย ตัน เย็ดเป็ด ตังกู แม่ง เฮ้ย เรียกทหารได้ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเนี่ยอืม ยึดคืนได้แล้ว ก็แข่งกันไปผัดกันไปยึดไปยึดกันมาเนาะ ไอ้นี่เออไอ้นี่มันถอยทัพไปแล้ว เออแล้วโจโฉก็ยึดคืนทำอะไรกันเนี่ยมึงสนุกกันไหมฮะโอเคกงซุนจั้นจะมาเนี่ยมานานไป คิดว่ามึงแน่จะบุกมาเนี่ยลิโป้จัดมัน ตังกูได้คืนไหมเนี่ยฮะไอ้ ซัด ได้ตังค์ไหม ไม่ได้ตังค์ครับโอ้ยเลวอ๋อมันตั้งค่ายอยู่ เราถ้าเราไม่ถล่มค่ายมันจะมาเรื่อยๆป่าวะเออว่ะผมลืมไป เดี๋ยวให้ลิโป้ไปถล่มแล้วกันครับตอนนี้เล็งทหารก่อนมันจะมาแล้วอีหานี่ โอ้โห ตังกู โอ้ยนะ เฮ้ยมีตังยังขออีกได้ไหมโอ้โหเป็นไงครับสามทัพเตรียมรับมือ เนี่ยสามทัพรุมตบลี่ทองไม่น่ารอดครับ โอเคนะน่าจะเอาอยู่ ตังสองพันให้ขอขอขอ <laughs> นิดนึงนิดนึงนิดนึง รู้ว่าพวกมึงก็ต้องใช้กันแต่กูขอนิดนึง <laughs> เออทหารม้าแบ่งมาหน่อยนึงเออขอสักห้าพัน <laughs> เจ็ดพันเลยก็ได้เอ้ยหมูแม่งโจรอยู่แถวนี้นี่หว่า เอาทหารมาด้วยเอาสักสองพันเออป้องกันตัวไว้ป้องกันตัวไว้ สองพันโอเคขอแบ่งหน่อยเออเดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวกูลงไปช่วยโอเคนะไม่ต้องกลัว <laughs> มา มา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  เดี๋ยวกูให้ลิโป้ไปตบค่ายแม่งแล้วไอ้หาแม่ง เออผมลืมไปว่ามันมีค่ายเอ้ยลืมได้ไงวะ แม่ง หมดปีฤดูหนึ่งแล้วเนี่ย เบปิงรูเจียงเจียงเสียไม่ได้อยู่ในเมืองกูเลย ลิโป้ต้องไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวกงซุนจ้านกำลังมารีบไปตบก่อนที่กงซุนจ้านจะมาถึงแล้วกัน โอ้มาครับบุกทัพใหญ่มามึงรีบปั๊มทหารอย่างด่วนเลยตังมึงมี คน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 กูไม่สนแล้วกูปั๊มทหารแล้วครับ <laughs> เออ เร็วเลยครับรีวง reward ไม่ให้แม่งแล้ว ลิโป้ รีบไปตีก่อนขี้เกียจมาจัดการหน้าหลัง รีบไปรีบไป ตังรีบมา เฮ้ย เร็ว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  หายลิโป้ต้องรีบไปแล้วก็รีบกลับมาป้องกันเมืองอะไรเนี่ย โอ้โหกองสุจ้านแม่งถึงนู่นแล้ว โอ้โหแม่งเอียนข้างล่างบุกมาแล้ว โอ้ย โอ้ยลิโป้ไงมึงรีบตีให้แตกเร็ว ตบเลยสอง turn ได้ไหมเอาให้แตกสอง turn ในสอง turn ได้ป่ะ โอเคโอเคในสอง turn turn ต่อไปมาแล้ว อืม ปั๊มแหลกครับ ปั๊มแหลกเลยนะ อินเป็ก อินเป็ก ดิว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  โอเค หู มีฐานเยอะนะ ปัญหาคือกูจะได้ใช้หรือเปล่า ตังเร็ว ตังเร็ว แม่งเอ้ย มาตอนยังไม่พร้อม ไม่รู้ว่าแม่งจะ โอ้โห ได้เวลาออกไปบวกแล้วครับ เฮ้ย กงซุนจั้นมันเก่งทหารม้าเลยครับ ไม่ใช่เล่นๆ โอ้ย โอ้โห เฮ้ย เอาจริงเหรอ
แม่หมดเวลาสะก่อนขออภัยด้วยครับเฮ้โอเค ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ subscribe ไว้ดูอีกรอบ รักษาสุขภาพวัดไม่ดีนะครับ เช่นเจ้าทักถึงหาที่ชูเก้ขมจากฟีชูเต้กับทุจัดชี